สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทางนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆแหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนักนะครับเดี๋ยววันนี้พามาชมรถล่องนะครับ10ล้อตัวรถนะครับ ISUZU FVM 300 แรงม้านะครับจดทะเบียนปี 2560 ตัวคอกใหม่นะครับความยาว 7.6 เมตรกว้าง 2.4 สูง 2.5 เมตรนะครับมาพร้อมยางใหม่ 10 เส้น รถเก็บงานทั้งหมดนะครับ ภายในเรา restore ให้เหมือนป้ายแดงเลยเดี๋ยวไปชมตัวรถกันก่อนนะครับภายนอก รถเก็บงานเคลียร์สีเรียบร้อยหมดนะครับรถเหมือนรถป้ายแดงเลยยางใหม่อีก10 เส้นนะครับลูกค้าสนใจเดินทางมาชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด มาง่ายๆ แค่พิมพ์รถบรรทุกดีๆบน Google Map แล้วกดนำทางมาได้เลยร้านเปิดทุกวันนะครับแวะมาได้ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับทิ้งไว้บนหน้าจอนะครับ มีทั้งเบอร์โทรและ ID Line สำหรับ10ล้อและ6ล้อนะครับช่วงนี้มีหลายคันให้เลือก ทั้ง2ค่ายนะครับทั้ง Hino และ Isuzu ยังไงสนใจรถ ไม่ว่าตัวถังแบบไหนนะครับแวะมาเลือกได้ภายในนะครับเราทำสะอาดที่เรียบร้อย restore ให้เหมือนใหม่เบาะไม่มีขาด สำหรับคันนี้นะครับใครสนใจทักถามได้ทุกช่องทางสายด่วนนะครับ 097-789-3235 เบอร์อยู่บนหน้าจอนะครับกิ้งกังมาได้เลย หรือถ้ามองหารถบรรทุกแบบอื่นนะครับ สอบถามเข้ามาได้ สามารถ add ไลน์ขอรูปขอรายละเอียดขอวิดีโอ สนใจรถอะไรนะครับทักถามได้เลยช่วงนี้รถหัวลากหนาแน่นนะครับและหางด้วยสนใจยังไงสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากไม่สะดวกการเดินทางนะครับสามารถมัดจำ เดี๋ยวเราแจ้งไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์ติดต่อกลับแล้วก็ แจ้งเรื่องเอกสารว่ามีอะไรบ้าง1 2 3 4นะครับ ถ้าหากผ่านอนุมัตินะครับ ไฟแนนซ์นัดเซ็นสัญญา แต่ถ้าหากไม่ผ่านนะครับทางร้านคืนมัดจำเต็มจำนวนนะครับ สบายใจได้ สนใจยังไงนะครับทักถามได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสนใจรถอะไร สามารถสอบถามได้เลยสวัสดีครับ